คุยเล่นเป็นเรื่องแบบเจี๊ยบๆนะครับไม่ได้ถ่ายทำคลิปมาสักนานเนี่ยก็ลองดูกับเรื่องราวของที่เขาเรียกกันว่า อะไรนะ
Reaction
reaction นะครับ แต่ผมจะ reaction กับอะไรอ่ะก็ต้องมิวสิกวิดีโอ เร่ขายฝัน อันนี้ได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำด้วยนะครับ เมื่อปี ปีเยอะเมื่อมีรางวัลอยู่เมื่อกองกองอยู่ข้างหลังนะไม่รู้ว่าไหนนะครับแต่ว่า ก็ได้มานะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ เร่ขายฝันก็ขึ้นมาก็เป็นตัวหนังสือในอัลบั้มเอกเนกนะครับ เอกเนกปีสองพันห้าร้อยยี่สิบไม่อ่ะ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดนะครับ เราไปถ่ายทำกันที่จังหวัดระยองครับ กงเกงกงเกงรถยนต์คันนี้นะครับ เดิมมาวิ่งได้จริงแล้วผมเคยขับแล้วด้วยจากภาพยนตร์เรื่องยิ้มของคุณฉลองภักดีวิจิตรแล้วก็ไปเช่ามา ไปเช่ามาเขาบอกเออเอาไปทำกันแล้วก็ทิ้งอยู่แล้วเพราะไม่ได้ใช้เรื่องอื่นเลย วิ่งไม่ได้ต้องลากไประยองนะครับ โอ้โห ร้อนมาก เราไปเซตฉากกันนะครับมันเป็นพื้นที่หน้าดินแล้วก็ขุดเอาหน้าดินไปขายมันก็เลยเหลือขอบเนี่ยเป็นเหว ดินแดงๆนะครับ เราหา location จากหนังสือปกหนังสือเฟอร์นิเจอร์ในตอนนั้นโอ้โหมันดินแตกระแหงมากแต่วันที่ไปถ่าย ล่วงหน้าฝนตก หญ้าขึ้นเขียวต้องไปถอนหญ้า
ร้องวงตรงเข้ามา มีฝันที่ว่า แบบดูเลือกดูกัน
มันเป็นคำที่ตะโกนไม่ได้ <laughs> ทำไมเอาคำนี้มาตะโกน ผู้กำกับคือคุณประภาสชนสรานนท์นะครับกองที่หนึ่งมีกองที่สองด้วยต้องถ่ายพร้อมกันไปนั่นก็คือคุณอิทธิสุนทรวิชัยลักษณ์ผู้กำกับเรื่องโหมโรงนั่นเอง
คนที่ไม่มีฝันไกล
casting ก็ได้มาจากชาวบ้านแถวนั้นส่วนหนึ่ง แล้วก็คัดเลือกไปจากกรุงเทพมหานครอีกส่วนหนึ่ง
ใครไม่กล้าจะฝันกัน ขายถูกเท่านั้นไม่เอาแพงเลย
ฝ่าย prop สนุกมากเลยนะครับต้องหาแบบของเก่าเกิดโอ้
เป็นไทย
มีฝุ่น
เราขัดยังไง
ฝุ่นมาเต็มเลย
ของดีเอ่ย
เนี่ยมีฝุ่นอยู่
ไป
โปรยหน้ากล้องด้วยสีฝุ่น
ไม่สวยเลย
แต่จริงๆแล้วนะครับ
ไม่จบอย่าเอ่ยมาเอาไปใหม่
หมด ก็เลยใช้แป้งมัน โปรยหน้ากล้อง มันขาวทำไงผสมขี้ดินเราตากแห้งแล้วก็โปรย ทุกคนแต่งตัวเป็นแบบหลังสงครามโลกครั้งที่สามนะ แบบ
เป็นฝัน
เลอะๆ
ยิงกัน
แล้วคนที่มีกล้ามทั้งหลายแหล่ก็ เลือกเอาไปส่วนของผมยาวเยอะๆเอามาจาก เด็ก ช่างศิลป์ศิลปากรอะไรพวกนี้เขาเรียนอาร์ตแล้วผมยาว ตัวเอกๆนะครับเด็กถาปัตย์เกือบทั้งนั้นเลย คนที่เป็นเจ้าแม่นะ คณบดี อดีตอดีตคณบดี สถาปัตยกรรมเกษตร ส่วนเด็กที่มาขโมยลูกโป่งคิ้วดกๆตอนนี้อยู่ที่น่าจะ สิงคโปร์เป็นสถาปนิกใหญ่เลยล่ะใหญ่เลย แล้วก็มีคนศีรษะโล้นๆที่มาเข็นไอ้ลูกกลิ้ง คนนั้นเป็นโฟร์แมน ภาพมันยังไม่ถึงนะนะ ผมดกมาก แต่งหน้าทำผมก็คือเอาขี้โคลนแถวนั้นวันแรกแต่งนะเขาว่ามาร์กนะมาแต่งแต่ง สู้ไม่ได้ เอาเลอะๆเลยดีกว่าขี้ดินแถวนั้นนะครับ ลงไปนอนแช่ในน้ำ sound effect นี้ไปทำเสียงประกอบกันที่ซีเนซาวประตูน้ำ ใช้วางแผ่นเนาะ เรือเรือ เสียงอือฮา ก็มีเสียงคุณภาพเสียง เสียงผมแล้วก็เสียงคนช่างช่างทำเสียง เอาไมโครโฟนตั้งแล้วก็เออเออ ส่วนเสียง Foley ที่เกิดขึ้นนะครับเสียง Foley คือเสียงเดินเสียงเข็นของเสียงอะไรแบบนี้ ทำสด ในห้องบันทึกเสียง อุปกรณ์ก็จะมีพวกเส้นเทปมีพวกแก้วน้ำมีส้อมมีอะไรก้องเก้งก้องเก้งกันนั่นแหละครับ มันจะมีรูปลูกโป่งที่สลักอยู่บนเขา จริงๆก็ไม่ได้สูงมากหรอกปีนบันไดก็ถึง เราใช้มุมถ่ายเอาแต่ลูกกลิ้งเนี่ย ผมอยู่ข้างในจริงๆอึดอัดมาก <laughs> กลัว กลัวมันทะลุแล้วตกเขา โอ้ฝ่ายหาป๊อปไปหาพวกเศษเหล็กขยะขยเยอะมาจากไหนเต็มไปหมดเลย เนี่ยน้องคนนี้ครับน้องที่เคิร์ฟ เคิร์ฟที่แปลว่าเส้นโค้ง ส่วนน้องผู้หญิงเมื่อกี้นั่นน่ะอดีตคณบดี ตากล้องที่ถ่าย ระดับผู้กำกับเลยนะครับคุณวินัยปฐมบูรณ์อาจจะเคยได้ยินกำกับละครเรื่องโหมโรงละครนะ เคยเป็นตากล้องอยู่ สู้กันจริงเจ็บจริงไม่มีสตันท์ คือเล่นไม่เป็นนั่นเอง โอ้ โอ้ เอ่อ เมื่อกี้คงก็จะเห็นนะที่อยู่ในลูกเหล็กอะ ทุกคนก็บอกเฮ้ยอย่าประมาณว่าอยากเข็นลงไปเดี๋ยวตกแต่พยายามไม่พูดนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ายุคนั้นก็พูดกันหรือเปล่าสื่อสารกันด้วยภาษาอะไรก็ไม่รู้ คุณดี้ยกมือไหว้ด้วย เฮ้ย มันไทยไหมเปล่า <laughs> เราไม่ได้ระบุนะว่าประเทศอะไรแต่คุณดี้ <laughs> ยกมือไหว้ คุณเคิร์ฟเขาหน้าให้กับมิวสิกวิดีโอนี้มากเลยนะรูปหน้าเขาอะไรเงี้ย เหมือนคน อีกยุคนึงอ่ะ อ่า คนเมื่อกี้นะครับคนเมื่อกี้ ใส่โมฮอคนั่นจริงๆศีรษะล้านเลยนะเป็นโฟร์แมนอยู่ออฟฟิศที่ผมไปทำงาน ออฟฟิศสถาปนิก ไม่ให้เป่าปี่แล้วลูกโป่งมันจะใหญ่ขึ้นอย่างนี้ข้างหลัง ใช้ปั๊ม <laughs> ต่อท่อเข้าไป แล้วก็เข้าลูกโป่งลูกโป่งก็ค่อยๆพองขึ้นนะครับ แล้วก็ คุณแต่ก็ได้ลูกโป่งมาพวงใหญ่ เดี๋ยวนะ ลูกโป่งลอยได้ มันต้องเป็นฮีเลียมหรือไฮโดรเจน ไอ้นี่สูบสูบสูบหรือเป่าแต่แล้วลูกโป่งโต ลูกโป่งลอยได้ไง โกหก
ใครอยากให้ฟันล้อมวงตรงเข้ามา มีฝันที่ว่าแบบรู้ฤดูกัน คนที่ไม่มีฝันไกล
ชาวบ้านทุกคนก็ให้ความเคารพกับลูกโป่งพวงใหญ่ จะมีช็อตเด็ดตอนจบ
แพงเลย
ที่คุณจุ้ย จับลูกโป่งไม่ได้แล้วลอยไป โอ้ไม่ใช่จุ้ยผมเองนั่นแหละ <laughs> คือแต่งเป็นคนส่งมาแล้วผมไม่ได้มองแต่ง ส่งลูกโป่งมาแล้วก็คว้าผิดลูกโป่งลอยชาวบ้านก็เลยลุกฮือขึ้นไล่อีกนะครับ แล้วดูตอนจบซีนสุดท้ายที่วิ่งหนี ภาพที่หยุด จริงๆอ่ะถ้าผมวิ่งตรงๆไปเนี่ย มันจะอยู่ประมาณ ไม่เห็นหัวนะตั้งแต่คอเราไล่ลงไป ก้มครับต้องก้มครับอันนี้เป็นเทคนิคพิเศษของผมคนเดียวเลยครับ แล้วคุณประภาสก็ใจดีเลยนะเออเฟรชฟรีดเฟรมนี้แล้วกัน หน้าไอเจี๊ยบมันเข้ากล้องดีแล้วทั้งวงไม่มีเห็นภาพคนอื่นเลยนอกจากคนเดียวกับชาวบ้านที่อยู่ข้างหลังความยาวมิวสิกวิดีโอนี้มันถูกผ่าออก จากเพลงสั้นๆสามนาทีกว่ามันก็เลยกลายเป็นเจ็ดนาทีแปดนาทีนะครับเอาไปฉายที่ไหนไม่ได้นอกจากรายการเพลงของบริษัทคีตาตอนนั้นที่มีเอง แต่คงไปเข้าตาคณะกรรมการเนี่ยนะเขาก็คงดูเออเราก็ได้รางวัลมา ถ่ายทำกันสองวัน ทุก วันแรกก็ ก็เลอะเทอะเต็มที่พอสมควรนะครับที่ที่ผมบอกไปก็คือมันเป็นโคลน เพราะฉะนั้นทั้งตัวนี้มันก็คือขี้โคลนแห้งๆที่มันกลังอยู่นะครับกลางวันไม่ต้องล้างออกอยู่แล้ววันนั้นคือเละทั้งวันแล้วก็ไปเช่ารีสอร์ทแถวนั้นเพื่อพักผ่อนแล้วก็มีการอาบน้ำ ท่อตัน แง่สิขี้โคลนมันลงไปอ่ะแล้วไม่ใช่คนเดียว กี่คนห้าหกคนทั้งหลายแหล่นะผู้คุมผู้กำกับก็ด้วยนอนกันที่นั่นนะเละมากเลย โชคดีที่นอนคืนเดียวเพราะคืนต่อต่อไปเขาคงไม่ให้นอนแล้วล่ะนะ นั่นก็คือมิวสิกวิดีโอเร่ขายฝันเดี๋ยวคลิปหน้าจะเอามาให้ดูอีกก็น่าจะเป็นใจเย็นน้องชายเออรอดูแล้วกันนะครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มน่ะผม วัชระปานเอี่ยมนะครับเจี๊ยบอะคูสติกเนี่ยกับวงลูกๆทั้งหลายแหล่เนี่ยที่ในห้องซ้อมที่ซ้อมกันไปแล้วเนี่ยจะมีไลฟ์คอนเสิร์ตสตรีมมิ่งนะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสามารถเข้าไปที่ Facebook นี่เลย Facebook Fanpage นะครับที่ก็จะเขียนเอาไว้ว่านี่โอ้โอ้อยู่ตรงนี้เลยนะครับเจี๊ยบเฉลียง แล้วกดไปที่ Inbox หรือกล่องข้อความ พิมพ์คำว่าจองบัตร ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ คุณก็จะได้เป็นเจ้าของที่สามารถดูคอนเสิร์ตเพลินๆเลยในคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนได้นะครับ ช่วยกระจายข่าวไปด้วยนะ รายละเอียดก็เข้าไปดูใน Facebook ก็ได้ เจอแน่นอน กระซิบนิดนึง เร่ขายฝันร้องสดๆเลย อยู่ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ คุยเม้นเล่นดนตรี ไปดูกันนะ วันนี้วัชระปานเอี่ยมครับ สวัสดีครับ